สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับกับ Narutohero ในเกม Gears of War ภาคแรกนะครับผมภาคที่เท่าไหร่จำบ่ได้ <laughs> โอเคแล้วก็มาถึงที่ Checkpoint 2แล้วนะครับผม ไม่ checkpoint ดิ checkpoint พูดผิด checkpoint ที่2นะครับผม คือเราก็จะไปเอารถที่ ปั๊มแก๊สนะครับแต่มีอุจจุยโอ้ตกใจ มันมีที่มืดแล้วพื้นโล่งเลย ไฟ ไฟมายังโอ้ เอ๊ฉันเล่นสับสวิตช์ผิดไอ้บ้าเอ้ยไอ้ขี้เมานั่นมันไม่สับสวิตช์ผิดสับสวิตช์ผิดทีนี่เรามีตาเลยเนี่ย มาเซ มาเข้ามาตบเลียงตัวเอาเลยเขายอมเจ็บหนึ่งที ทำไมดอมไม่ตามมา ฮะ ไอ้ดอมมึงมานี่ไอ้ดอมงี่เง่าไอ้ดอมโหแค่เริ่มมามึงจะทำกูตายเลยเหรอ โอ้ไม่ไหวนะเว้ยเพื่อน โอ้ยเหนื่อยใจกับมัน ลองเลย ทำลายข้าวของ โอเคม้วน จึ๊บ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  ขอไฟหน่อยสิ ขอไฟ เฮ้ย เอ้ย เอ้ยฮันโอ้โห เอ้ย ดีมากดอมรีบเข้ามาเลยมึงรีบเข้ามาเลย ผมกลัวไอ้ดอมตายแทนตัวผมเองตายเนี่ย อึ๊บเก็บกระสุนออกกระสุนเต็ม ฮึบฮึบ checkpoint แล้ว โอ้ยเจ็บคอ โอ้ ยิง รีบไปรีบไป โอ้ยรถไหลรถไหล โอ้ชิต มอบเร็วเฮ้ยดอมเร็วเร็วอย่าขวาง โอเคมาถึงปั๊มแก๊สแล้ว เฮ้ย โอ้ เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้น ฉันมาแล้วเพื่อน
You nincompoops. Look at this place. You burned half the neighborhood down, and we've got locusts and krill flying up our ass.
โอ้โหเอ้ยลืมสังเกตปืนมันเอาปืนจ่อแล้วปะเนี่ ย
All thanks to you.
โอเคครับ โอเคครับคุณลุง
Where's the junker?
ให้ผมทำไงเนี่ย
I didn't think you guys were gonna make it, so I didn't fill it up.
ฉันมีงานให้นาย ทำ
It's your job.
ปั๊มตรงนั้นอ่ะ
Pump's over there.
โอ้ตรงไหนครับควันดำอ๋อโอเค ได้ เดี๋ยวทำให้ เอ้ยเจอกดผิด เอ้ย เอาละทุกคนรอ ระวังถ่ายโอนน้ำมัน
Get in here. I've got some ammo in the back.
เข้ามาในนี้ดีกว่า ปลอดภัยไว้ก่อน checkpoint แล้วด้วย
You stay away from my register up front.
เฮ้ยเซโลคัส อาแค่โว้โห
Oh, shit.
มาเจอพี่สิงห์ไรเฟิลเรา ไม่ต้องหลบอ้าวเฮ้ยไม่โดน อาชิบหาย ปืนขัดลำกล้อง อาฮ่า โอ้เย่ ใจเย็นเฮียใจเย็น headshot ครับ เฮ้ยจึ๊บ reload ยิงครับโอ้โห
Good idea.
จะบุกครับบุกมาเลยครับผมรอเรื่อย
Take that, you bloodsuckers!
ยังมีอีกแล้วครับไม่เป็นไร Boomer ยิงหนึ่งนัด
Not taking me!
ยิงหัวอีกหนึ่งนัด อะไรเอ้ยเจ้าโว้ยเวิร์ด บูหมอบูหมอเฮ้ย เดี๋ยวขอ reload ก่อน ตบล่วงตบล่วง เป็นไงอีกไหม เข้ามาเลยเข้ามา หมดย่างหมดย่างเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเจ้าโห ที่ทำเลมันไม่ดีครับ เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวข้าค่อยช่วยเองทีหลัง ข้าขอโชว์เดียวดีกว่า นี่ลุงเก๋าจังเลยเนี่ย headshot ครับ reload ยิงผ่านลาย
My wrinkly old ass!
เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน กระสุนเต็มแล้ว
Control, we've got the vehicle.
Control
Heading back to pick up the rest of the squad.
เราได้รถพาหนะมาแล้ว เราทำการกลับเดี๋ยวนี้
Marcus, Locust and Krill have launched a full-scale attack on our position.
เร็วเข้ามา ครับ โลคา แล้วเคอร์มันบุกเข้ามาโจมตีแล้ว
Shit!
ช่วยได้ขึ้นแล้ว
Get in!
รถแบ็กโมบิลของเรา ตอมไปเร็ว
Let's go! Good to go.
ไปได้แล้ว เดี๋ยวเข้า ดูยิงครับ ขึ้นมาซิอย่าลีลาเร็ว
Left, you numbskull.
เอ้ยระวัง ปั๊มแก๊สถล่ม
It's gonna be Krill. Use the UV turret.
โอ้โห
This junker can only power the turret or the engine, not both.
ต้องใช้ยังไงเนี่ย ไหนดูซิ กด RT เพื่อแก๊ส LT เบรก กด X เพื่อสวิตช์ระหว่าง UV Turret และ Drive อ๋อ คือถ้าจะยิง คือตอนนี้คือแปลเป็นโหมดขับ แต่ถ้าอยากยิงต้องเข้าโหมดนี้ แล้วก็ยิงฮะ ไอ้พวกนี้แพ้แสงนะฮะ อ๋อจ้าจ้าจ้ามีซูมด้วย มีซูมด้วย โอเค มีหลอดเลือดด้วยครับข้างบน รถเหมือนสภาพจะโทรมๆหน่อยเนี่ย โอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยซองซองซอง ซองครับซองเนี่ย หมดยังหมดยัง โอเค เฮ้ย
What is it?
เอ้ย ซองไว้ก่อนซองไว้ก่อน เหลือตัวเดียวยังจะมากัด เอ้ย โอ้โห ข้างหลัง มาจากไหนวะ เคลียร์นะ โอเค ที่ให้เราเล่นสองคน คนหนึงจะเป็นคนขับอีกคนหนึงจะเป็นคนยิงนะฮะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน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  ไม่น่าไว้ใจ แหม ไม่มีกระจกส่องหลังไงเนี่ย ฮึบ
Just up ahead.
ข้างหน้า ข้างหน้า เอ้ย ซองซอง ซองให้หมด ข้างหลังมีไหม โอเค ไม่มี Let's go
Look out!
อ่ะโอ้ได้ โอ้โห ข้างหลัง อีซอง เฮ้ย สาด สาดแบบหมุน
My glasses.
โอ้โห มันขี้โกงอ่ะ
11 o'clock.
เฮ้ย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 โกงไปแล้ว
Get off the freeway, dumbass!
อ้าย ไหนลองดูสิ โอเค เฮ้ย ตลกแล้วมันจะตามมากัดกูถึงไหนเนี่ย โอ้โห เคลียร์บ้าดิ ไม่ดูให้ดีก่อนเลย เลือดมาถึงครึ่งหนึ่งแล้ว มีอีกอะเอ้ย ฉาย โอเคเคลียร์นะ โอเคเคลียร์ อ้อม ขึ้นยังอ๋อขึ้นละ ต้องอ้อมแฮะ โอเคมีอีกไหมเนี่ย เอ้ย มันมีเพลงครับเมื่อกี้เหวอ ฮู้ ฮู้ ไหน โอ้โห ตายหมดยังตายหมดยัง เพราะผมจะตายแล้ว
6 o'clock.
6 นาฬิกาไหน โอ้โห6 นาฬิกาเลยเรานี่มัน4 นาฬิกาเฉียงเว้ย ชิบหายชิบหายจะตายแล้ว บอกดีๆดิ6ก็คือ6 6ก็คือด้านหลังเลย เขาบอกสัก4อะไรเงี้ยยังพอเข้าใจ ตรงไหนวะ เฮ้ย โอ้โห มาจากไหน จะผ่านไหมเนี่ยจะผ่านไหมเนี่ย โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดีนะผมเห็นอะไรแวบๆมันบินออกมา ไปหมดยังวะ เร็วเร็วเร็วจะถึงแล้ว ถ้าจะโล่งแล้วฮะโอเค
There, Mark.
แบท
Have the chopper.
นี่มาคัดนะ
Do you copy?
เราขับมาถึงแล้ว
Yeah, you on your way or what? We're getting screwed to the wall over here.
ปึ๊บ รถไต่ถัง
We're almost there.
เราใกล้ถึงแล้ว โอ้โหมีสงครามเกิดขึ้น
Sounds like they could use your help. Let's do this.
ลุยกันเลย จุ๊บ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  ลุยยังไงลุยตรงไหนโอ้โหตกใจ Emergent Hole ไหนวะ มา ไอ้หลุมอุบาทเปลี่ยนปืนก่อน โอ้ย ยิงครับยิง เฮ้ยจะ ล้มไป เฮ้ยสาดครับ สาดโอ้ยกระสุนหมด โอ้โอ้ เดี๋ยวสาดเข้าไป โอ้ยโอ้โอ้ เฮ้ยจึ๊บซ่อนเหรอซ่อนไม่มิดซ่อนไม่มิด ไปทางไหนตอนนี้ โอ้ต้องใช้ไรเฟิล Emergency hold และไอ้ดอมเราล้มไปทำไมลุกขึ้นมา เฮ้ยเจ้าหูแม่งโชคดีนะเนี่ย โอ้กระสุนเยอะ ไหนตรงไหนอีก โอ้โหตรงน้ำมันยิงใหญ่เลย ยิง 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 ยิงครับ ไม่โดนเลยครับ reload ก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นครับ ใจเย็นนะครับ โอ้กลิ้งแล้ว โอ้โหศัตรูเยอะเดี๋ยวตรงไหนบ้างเนี่ย โอ้โคโลม โคโลมเราช่วย sniper ไหนครับ กระสุนมันวิ่งแบบโอ้โห ยิง เอ้ย อะไรจ๊ะ อาเวนเผลอกดหน้าไปหน่อยปืนขัดลำกล้อง กลางหัวใจเอ้ากดเร็วไปอีกแล้วเฮ้ยเร็ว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  กำบังตรงนี้ต้องเปลี่ยนแล้วสำมะโนครัว คือ ตรงไหนอีกเนี่ย โอ sniper ไหนวะ มา headshot สองดีนัก อ่ะรู้แล้ว sniper อีกคนหนึ่งอยู่ไหน โผล่มาโผล่มา headshot โอ้โห มี emergency hold อีกแล้ว ลงไป ลงไปโอ้เจ็บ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  โอ้ดอมกู ไม่ไหวเลยนะเองแค่นี้ก็ล้มแล้ว ไม่กล้ายิงปืนกลเลยฮะ ลองหน่อยดีไหมโอเคไม่ลองครับ ไม่อยากเสี่ยง ใช้ปืนกลแอบๆอย่างเงี้ยแหละ โอ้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 ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวส่องแล้วนะ จะส่องแล้วนะเอ้ ปืนล่วง โอ้โหโอ้โหหลบไปยังกับประหลอดอ้าวตาย โอ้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 โหตรงนั้นก็มี มาสาดโยนระเบิดเหรอโยนระเบิดเหรอ มาโยนมั่ง ฮูชู ตีดีดตูม อะไรลูกซองลูกซองนี่ลูกซอง น่าย โอ้โหไอ้บูมโดนโอ้โหไอ้บูม ตลกแล้ว โอ้โหจะสู้ถึงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวบูมบูมบูมตลกอะ เมื่อกี้ยิงโต้ บูมโดนป่ะไม่โดนบูมเหรอบูมเหรอ ไม่บูมไหมล่ะเอาอีกทีตายแน่นอนนี่ headshot มักอาทำให้เราตาย มาบูมอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนั่นแหละแจ๋วใครปาไม่รู้ล่ะขอชมก่อน กลับไปได้ลุ้นของแกซะ ยิงได้สวย เอาละ ซ่อนนัก อ้าวโอ้โห โอ้โหทำไมไม่ตายถือว่าโชคดีนะทำบุญมาเยอะ งั้นเก็บกระสุนก่อน ระเบิด วิว ติดติดตูม headshot นี่ headshot จ้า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 เรียบร้อย ต่อ ออกมา reload จุ๊บจุ๊บจุ๊บซ้ายขวาซ้ายขวา เฮ้ยชึบนายไรเฟิล อะไรกัน โอ้กลางเรา มากลางเราเลย โอ้โห Boomer เดี๋ยว โอ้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  เฮ้ยเดี๋ยว หลบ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  อันแน่แน่แน่ นี่ยิงตรงนี้ก็ได้เอาเซ่เอาเซ่ เดี๋ยวโคใจเย็น เออเออเออ เออ ฮ่าฮ่า อ้าวโคไม่ลุกอ่ะลุกมา อ๋อมีอีกตัวเหรอ นี่ headshot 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 นี่ ฮ่าฮ่า ตึ๊ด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 
Almost had us that time.
โอ้ใกล้ถึงเวลา แล้ว
Let's move out.
ไปลุยกันเลย ทำไมเราไม่ยิงถังแก๊สนะ <laughs> ไม่เห็นถังแก๊สเมื่อกี้ ฮึบสตาร์ทเครื่อง เมื่อกี้ฉากยังโหลดไม่ครบ detail ยังโหลดไม่หมด อึ๊บ let's go ตึ๊ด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 
Man, turn that shit off.
ไอ้เบิร์ดป่าเบิร์ดปิดเสียงนั่นซะ ขับมาที่ไหนเนี่ยโหมืดชิบมาก <laughs> ผมก็อยากน้องนั่งรถอย่างนี้เหมือนกันนะเนี่ยรถสะเทือนน่าจะเป็นรถลุยแบบสะเทือนแบบพวกฮาคุคาอย่างนี้ไปได้หมดนะฮะ ชึบ โอ้ยแล้วมาลงอะไรที่ตรงนี้เนี่ย เหมือนเครื่องยนต์จะไหม้ป่ะเนี่ยเห็นข้างหลังมีควัน
Control, this is Delta Squad.
ขอโทษนี่ Delta Squad
Our vehicle is DOA.
รถของเรา
We're now on foot.
มันเจ๊งกระบองแล้วเราต้องเดินด้วยเท้า
Please advise.
Copy that, Delta. The pumping station lift is offline, so you need to enter the mines through the factory. Continue down this road.
Affirmative.
โอเค เราต้องดูแล้ว Let's go
Stupid junker. Piece of shit.
ทาง ไป
Can you fix it?
ซ่อมได้ไหมเนี่ย ป่าเบิร์ดซ่อมได้ทุกอย่างอยู่แล้วซ่อมได้โอ้โห เอ๊ะมีเสียงด้วย เสียงอาหยาง เสียงใคร ฮัลโหล เฮ้ยจึ๊บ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  ไม่เห็นมีใครเลย โอ้เห็นแล้ว
What was that?
นั่นอะไรอ่ะ
Control, we got what looks like glowing wretches out here.
Copy that. We've had reports of Lambent wretches before, possibly due to direct emulsion exposure.
เหมือนกับว่าจะมีศัตรูตัวใหม่อย่างนั้นนะฮะ
Be advised, they are extremely volatile.
ตัวออกดำๆหน่อย ฮึบฮึบฮึบจึ๊บกันจึ๊บ โอ้โห
Means they glow in the dark.
เฮ้ยนั่นไม่ใช่แลมเบิร์ป่ะเนี่ยเอ้ยแต่มันดูเหมือนตัวมืดไปหน่อยนะ โอเคลุยเข้าไป เฮ้ยที
Open that door, will you? It's locked.
มันล็อก เว้ย
Just get Jack to open it.
งั้นให้แจ็คเปิด มันไม่ได้หรอก
Won't work. These doors are too thick.
มัน ถูกป้องกันแน่นหนา
Control, this is Delta. We're at the factory, but the entrance is blocked.
เรามาถึง โรงงานแล้วเดลต้าแต่เรา
Copy that, Delta.
ทางเข้าถูกปิดไปไม่ได้
I'm sorry, but I don't see any other options on my screen.
เอาไม่เห็นสัญญาณที่เราอยู่ อีก
All right,
โอ้เยี่ยมเลย
this'll go faster if we split up. Okay.
โอเค
Cole, Baird, you head that way.
โคปา เบิร์ด ไปอีกทาง หนึ่ง
We'll head right. Radio us when you find an entrance.
ถ้าเจอทางก็ติดต่อมาด้วย
I don't know. That sounds like a bad idea.
ไม่เป็น ความที่แย่เหรอ
I'll be sure to take that under advisement, Gus. Now move it.
เอาละมูฟได้แล้ว
Yes, sir!
ครับผม
Come on, Cole.
มาแล้วโค
Let's move.
ลุยกัน
Damn, Marcus.
เฮ้ย มา ครับ
Get over it.
โอเคครับในส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Gears of War part นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบสามารถกด Subscribe Like Share หรือกดไลค์แฟนเพจได้นะครับไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับเฮ้ยดักลอมๆกูด้วย